สบายดีจ้านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่อง Thing Channel อีกแล้วเนาะมื้อนี้ Thing Channel มาพร้อมกับอาหมวยอาหมวยสบายดีท่านผู้ชมนะ
สบายดี
เออสบายดีท่านผู้ชมนะมื้อนี้อาหมวยสิมา reaction เพลงของอ้ายก้องห้วยไร่เนาะเพลงนี้หากะปล่อยออกมาใหม่ๆเนาะ ซึ่งมื้อนี้อาหมวยอยากเข้านำเนาะเออก่อนจะไปรับชม อ่า reaction เพลงเนาะของอ้ายก้องห้วยไร่ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เนาะให้กับช่อง Thing Channel เพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะอ่าชื่อเพลงที่จะไป reaction เนาะเป็นเพลงของอ้ายก้องห้วยไร่ชื่อว่าไม่รู้ไม่มีเนาะเออไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะอ่ะ
ฮลาตลาตลา
แล้วก็ไปครับรับพังรับส้มกะใส่นี่ให้หมวยก่อนมา มันจะ มีเสียงพัง เออได้แล้ว
เออ
มาไปเบิ่งนำกันเลยบัดนี้ มาแล้ว นอนอยู่เพนะ <laughs> โอ้แต่งตัวอย่างหล่อเลยไอ้ก้องห้วยไร่ใส่สูทเนคไทเน็บในอย่างดี
เธอไม่เคยสนใจว่าฉันจะอยู่ยังไงฉันไม่เคยไว้ใจอะไร
เสียงหล่อ เสียงหล่อเกินอ้ายเอ้ย แกเสื้อแล้ว
เธอได้เลยแม้จะถามกี่ครั้งก็ยังเฉยเมยคงเคยเคยกับความเฉยชา
กินขี้ตม
เรื่องงูงูงี่เง่าฉลาดกว่าใครไม่เกินเธอกำอะไรทำไมต้องเจอ
แต่ละเพลงเนาะไอ้ก้องห้วยไร่เพิ่นถ่าย เอ็ม วี เนาะทุ่มเทกับเอ็ม
คนแบบนี้แย่งคนอื่นเข้ามา
วี อ่าทุ่มเทขนาดเนาะ
นึกว่าจะดีทำเหมือนฉันไม่มีหัวใจ
หมอก็จมน้ำ
กี่ปี แล้
สิไปซอยคนกันนะ
ว ไม่มีอะไรดีสักอย่างอยากจะแยกทางแต่ลองถามดูแค่อยากรู้ว่าเคยรักกันบ้างไหม
ใส่สโลว์หน่อยนึง
ถามอะไรเธอไปเอาได้ไม่รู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 ้อะไรทั้งนั้นให้ฉันเชื่อใจเธอได้อยู่เหรออนาคตที่เธอเคยเพ้อเจอสมองของเธอยังจำได้ไหม
จะโลกมาเป็นไร
ขออะไรเธอไปก็ได้ไม่มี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 สิ่งของไม่ควรจะมีทำไมถึงมีฉันไม่เข้าใจ
เบิ่งหมอนี่ ท่านหมอเจียวเพเข้าฟัง
หมดสิ้นหวังความรักพังลงไปไม่มีประโยชน์อะไรออกไปจากชีวิตทันท
อยากไปสิช่วยไปเอาไว้
ี
เพลงนี้สไตล์แบบอกหัก <laughs> ว่าปิดปากลงน้ำมาใกล้ต้องสิบ่หายใจยากบ่อ้ายเอ้ย
ฟังต่อจ้า
กี่ปี แล้ว ไม่มีอะไรดีสักอย่าง
มัวจน
อยากจะแยกทางแต่ลองถามดูแค่อยากรู้มีความเป็นคนอยู่ไหม
มัวจนสลบวะ คือไปช่วยแก็บนะ
ถามอะไรเธอไปก็ได้ไม่รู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 ้อะไรทั้งนั้นให้ฉันเชื่อใจเธอได้อยู่เหรออนาคตที่เธอเคยเพ้อเจอสมองของเธอยังจำได้ไหม
คือไปช่วยทุกคน นี่คือการเสียสละ
ขออะไรเธอไปก็ได้ไม่มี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 สิ่งของไม่ควรจะมีทำไมถึงมีฉันไม่เข้าใจหมดสิ้นหวังความเชื่อพังลงไปไม่มีประโยชน์อะไรออกไป ทำอะไรเธอไปก็ได้ไม่รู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 ้อะไรทั้งนั้นให้ฉันเชื่อใจเธอได้อยู่เหรออนาคต
ม่วนบ่
ที่เธอเคยเพ้อเจอสมองของเธอยังจำได้ไหม ขออะไรเธอไปก็ได้ไม่มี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 สิ่งของไม่ควรจะมีทำไมถึงมีฉันไม่เข้าใจหมดสิ้นหวังความเชื่อพังลงไปไม่มีประโยชน์อะไรออกไป
แต่ละคน เป็นเพลงอากาศจะลงมา
จากชีวิตฉันท
แต่ยินีแต่ละ เอ็ม วี ลาวเป็นเพลงนะ
ไม่มีประโยชน์อะไรออกไป
กู้ไฟมาวัน
ออกไป จากชีวิตฉันที
<laughs> ตั้งวงกินเหล้า เพลงนี้ก็จบลงไปแล้วนะบ่มีอย่างไรนะสไตล์เป็นเพลงอกหักอกหักเนาะ เพลงนี้ก็จบลงไปแล้วนะบ่มีอย่างไรนะสไตล์เป็นเพลงอกหักอกหักเนาะ ไอ้ก้องเป็นถ่าย เอ็ม วี เองทุกเพลงนะเป็นพระเอกเองเลยอ่า ก็ม่วนหลายนะเพลงนี้นะถ้ามักเพลงนี้หรือว่ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง
กดตาม
Thing Channel เลยเด้อ
รัดรัดรัดรั
<laughs> อ่าก็จากไปก็จากกันไปก็สบายดีท่านผู้ชม
ด แล